สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bas Channel B เหมือนเดิมครับผมกับเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดยี่สิบ เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ถ้าเป็นการเอาชีวิตรอด อี พี ที่หนึ่งเหมือนเดิมแล้วนะครับซึ่งเป็นการเอาชีวิตรอดครั้งใหม่หลังจากที่เซิร์ฟนั้นหายสาบสูญ <laughs> นะครับผมก็ในวันนี้นะเราก็มาเริ่มเอาชีวิตรอดกันแบบจริงๆจังโดยที่เรามาโผล่กันในที่ ที่ไหนวะเนี่ย <laughs> นะครับก็นะฮะถ้าใครได้ยินเสียงฝนนะครับใช่แล้วครับผมอัดคลิปอยู่ข้างนอก ทำไมถึงอัดคลิปข้างนอกเพราะว่าข้างในตอนนี้เปิดข่าวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะเข้าไปข้างในนะครับแต่ที่ผมเปิดกล่องในวันนี้อันนี้ไม่ใช่กล่องที่ผมอันนี้สร้างขึ้นมาเองนะนี่คือกล่องที่ผมเปิดเซิร์ฟมาแล้วก็ได้เลยนะครับนี่คือมันมีเวอร์ชันตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก ขึ้นไปมันก็มีให้แล้วนะครับ ก็นะฮะเดี๋ยวเราจะมาหยิบของกันซึ่งของนี้ก็มีแต่ขวานนะครับเดี๋ยวเราจะเอาขวานไปใช้งานนะครับผมเดี๋ยวขอขุดของแป๊บหนึ่ง นะฮะก็เหมือนเดิมนะครับจะไม่อัดคลิปจะไม่ตัดต่อนะครับคลิปนี้ก็คือลงเลยนะฮะเสร็จแล้วตัดเลยจะตัดนิดหน่อยแล้วก็ลงเลยนะครับก่อนอื่นเราไปหาไม้กันก่อนซึ่งไม้ตอนนี้เอ่อที่นี่ไม่น่าเหมาะเดี๋ยวไปหาที่อื่นก่อนนะฮะเอาที่มันเหมาะ เหมาะสิเหมาะเออนี่ไงตัวนี้โอเคนะครับเราก็จะมาเริ่มเอาชีวิตรอดกันใหม่โดยการหาของเริ่มใหม่หมดเลยนะครับเวอร์ชันนี้น่าจะหาง่ายเพราะว่าผมลงถ้ำแล้วก็ไม่น่ากลัวเหมือนเดิม <laughs> นะครับจะเจอแต่เหวที่ผมจะต้องไปเจอแน่นอนนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้ โอเคเราจะตัดไม้สัก สองสาม ต้นนะฮะแล้วเราค่อยไปกันเลยนะครับก็ถ้าเผื่อได้ยินเสียงตบนะคะก็คือ ยุงกัดนะครับเพราะผมอัดข้างนอกแล้วตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับก็ต้องใช้เสียงสูงนิดหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาตัดไม้กันเลยนะฮะก็เป็นช่วงที่เริ่มต้นวันแรกเลยนะครับสำหรับการเอาชีวิตรอดนะครับผมก็เดี๋ยวหลังไมค์มันก็มีหลังไมค์แน่นอนฮะผมก็ต้องมาทำหลังไมค์แน่ๆนะฮะก็ นะฮะเดี๋ยวเรามาตัดไม้กันสักอันนี้ต้นที่สามเนาะ <laughs> พูดซะเยอะเดี๋ยวลืมนะฮะอ่าตัดต้นนี้เสร็จแล้วก็โอเคได้ไม้แล้วแล้วก็ไปตัดต้นนี้อีกต้นหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวเราจะไปเดินทางกันต่อนะฮะเราจะเดินทางจนกว่าจะเจอหมู่บ้าน <laughs> ทำไมเราต้องการหมู่บ้านเพราะว่าหมู่บ้านนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ ก็จะได้ของจากชาวบ้านนะฮะมันจะดีกว่าเยอะนะฮะถ้าเราไปอาศัยอยู่ตามลำพังอุ้ยสองต้นติดกันว่ะอู้เดี๋ยวเดี๋ยวของดีของเคนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะฮะฝนตกช่างแม่งนะฮะเราก็ให้มันตกไป แต่ก่อนอื่นเราฆ่าแกะดีกว่าเนาะซึ่งเรามีดาบไหมไม่มีเดี๋ยวเราไปฆ่าแกะกันเลยดีกว่านะฮะฆ่าแกะโดยการใช้สติ๊กนี่แหละง่ายๆสองดอก เอ้าไม่สองดอกถอยดิ ไปไหน ไอ้แกะปิด <laughs> มานี่ดิ นี่เนี่ยนี่เนี่ยเออสวย อ่าฮะได้อีกตัวหนึ่งละผมว่าวันนี้น่าจะได้สามตัวแล้วก็ทำไปเตียงได้เลยนะจะได้นอนแบบสบายๆในใน อี พี แรกเลยนะฮะ ก็ฝนตกช่างแม่งนะฮะก็คือเราก็อ่านในตอนฝนตกนี่แหละดีสุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราหาแกะตัวหนึ่งดีกว่าแกะสีขาวนะไม่ได้แกะสีดำ นะครับผม อ่ารู้สึกว่าน่าจะไม่มีเฮ้ยมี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 บีบีซีมันต้องมีมันต้องมี มันต้องมีอยู่แล้ว นี่วิ่งเงี้ยเดี๋ยวอาหารหมดพอดี เดี๋ยวเราเดินธรรมดาดีกว่าเนาะ ก็นะฮะ เรามาเอาชีวิตรอดวันแรกก็จะประมาณนี้แหละ คือ ผมเป็นคนหนึ่งอะที่แบบอยากจะเดินทางไกลสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ เดินทางจนกว่าหลอดอาหารตรงนี้มันจะหมดนะครับ ถ้าหลอดอาหารตรงนี้หมดเราค่อยไปสร้างบ้านและเลือกจุดที่เราต้องการนะฮะ เพื่อเอาชีวิตรอดแล้วก็ให้อาศัยอยู่ได้นะครับ เพราะว่าเราเปิดผีอย่าง hard นะครับ เราเปิดถึงสุดเลยนะครับ คือ hard นั่นเองนะครับ ถ้าเราเปิด hard แล้วอู้หินหินหินโอ้ช่างแม่งเราไม่เอาดีกว่านะฮะ เราไปที่อื่นเถอะนะฮะอู้นั่นไงหมู่บ้าน แต่ผมว่าในเวอร์ชันนี้มันจะมีหมู่บ้านร้าง ซึ่งต้องสุ่มนะ ถ้าเราเจอหมู่บ้านดีก็ดีไป ถ้าเราเจอหมู่บ้านร้าง ก็จบนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า โอ้หมู่บ้านหมู่บ้านดีนะฮะหมู่บ้านที่มีชีวิตนะครับ <laughs> เพราะแต่เล่นกับใครเล่นกับน้องมาเนี่ย ผมเจอแต่หมู่บ้านร้างนะฮะเจอหมู่บ้านร้างมาหลายหลังมากเลยนะ ก็เลยคิดว่า เออ ในชีวิตนี้จะเจอหมู่บ้านดีๆไม่ได้สักหลังเนาะแต่เออคราวนี้เราเจอหมู่บ้านดีว่ะ น่าจะใหญ่นะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ว้าวว้าวอุ้ยสวยอะ วิวดีอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูว่ะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยแปลกๆอะเดี๋ยวได้ผมไปดูก่อนนะ เออตึ๊ดตึ๊ดอืมไม่มีทางไม่ได้เอ็มกูหรอกเฮ้ เล่นมาตั้งนานกูก็ต้องรู้สิ เฮ้ยแต่นี่สวยดีอะเดี๋ยวดูก่อนนะ อู้ชาวบ้านหูข้าวพร้อมโอเคเราอยู่นี่แล้วเราไม่ต้องไปไหนละ แค่เดินมาไม่กี่นาทีก็ได้ละถ้าจำได้จาก อี พี ก่อนโอ้นี่อ๋อเป็นอันนี้นี่ว่ะ ไอ ห้องสมุดนะครับห้องสมุดจะมีชั้นสอง นะครับนี่ชั้นสองเห็นไหม ชั้นสองมันจะเป็นแบบระเบียงลงไปข้างล่างแล้วก็ยืดไปข้างนอกนะฮะแต่เราโดดดีกว่าเนาะเราไม่อยู่โอ้ยเจ็บ <laughs> นะฮะเดี๋ยวเราหาไก่ตัวหนึ่งนะฮะหรือไม่เราก็ปล้นบล็อกบล็อกขนนี่เลย นะเราปล้นบล็อกดีกว่าเพราะว่าสวัสดีเรากดเลมอ่าเราปล้นบล็อกดีกว่านะฮะเราไม่ไปหาละ เราได้ละอู้สุดยอด นะครับ โอเคผมว่าคลิปนี้น่าจะสั้นแหละเพราะว่าเราเจอหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวเราขอตั้งหลักที่นี่น่าจะหลังไมค์นะครับเพราะว่าฝนตกแล้วก็ฝนสาดหลังตัวเองก่อนอื่นเรามาทำไม้ก่อนดีกว่านะฮะทำไม้โดยใช้บล็อกทั้งสี่นี้ทำเป็นโต๊ะ craft และก็ใช้โต๊ะ craft มาวางไว้แถวนี้ก่อน ทำเป็นดาบนะฮะ ทำเป็นดาบรู้สึกน่าจะง่ายอยู่นะ ก็ใช้เป็นดาบไม้ดาบไม้ไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ขวานนี่ เรามีขวานอยู่แล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแปรรูปไม้ก่อนแป๊บนึงนะครับก็แปรรูปไม้มาใช้งานได้โหได้เยอะอยู่นะแล้วก็โอ้ที่นี่โอเคเลยเดี๋ยวเราอยู่ที่นี่แล้วกันนะครับ <laughs> รู้สึกว่าที่นี่น่าจะโอเคแล้วอู้โลกเลมใจเย็นดู เดี๋ยวเราหาบ้านก่อนบ้านที่วิลเลเจอร์ไม่น่าจะอยู่ถึง ขอเดินสำรวจแป๊บนึงนะ ขอไว้เราไม่น่าปล้นเลยเราน่าจะปล้นใน อี พี นะ <laughs> เป็นช่างปล้นเนาะประเด็นโอ้บ้านนี้น่าจะเหมาะโอเคเราเลือกที่นี่ดีกว่ามีเตียงด้วยอะ ผมว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อบ่อน้ำอันนี้ biome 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 โคลนนี่หว่าเออดีเหมือนกัน ที่นี่น่าจะมีแบบว่าพวกเอ่อกระต๊อบของไอ้พ่อแม่มดเนาะมันน่าจะอยู่แถวนี้ด้วย นะครับก็เดี๋ยวค่อยไปสำรวจกัน อี พี หน้า โอ้ สวยอ่ะเออที่นี่น่าจะเหมาะทำบ้านได้เลยเนาะเพราะว่ามันใกล้กับพวกนี้แล้วก็มีการแลกของได้ง่ายที่นี่อ่ะ อ๋อลงม้าแต่ไม่มีม้า ไม่มีม้าเลยอ่ะ อ๋อเซ็ง โอเคเดี๋ยวเราไปปล้นของดีกว่า <laughs> รู้สึกว่าการปล้นของนี่น่าจะเป็นอะไรที่แบบเหมาะเจาะที่สุดละในบรรดานี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปข้างล่างก่อนดูซิว่าบ้านนี้มีของไหมไม่มี เอ่อบ้านนี้ล่ะ บ้านนี้มีแต่เตียงอ่ะอืมสิ่ง เอ่อบ้านไหนเนาะโอ้บ้านนู้นบ้านนู้นเดี๋ยวไปดูก่อนบ้านนี้ยังไม่ได้เข้าไปดูนี่หว่าเป็นบ้านปรุงยาเนาะบ้านหลังนี้เออเจอแล้วเนี่ยกล่อง กล่องโอ้ ฮะ ให้หนังมานี่นะ ปนกล่องแม่งเลยไม่ใช้ <laughs> ไม่ใช้ใช่ไหมนะปนกล่องไปด้วย เออนี่แหละชาวบ้านจะได้ไม่ต้องมีกล่องใช้ไม่ทุบบ้านนะฮะเดี๋ยวจะทำบ้านเองนะครับก็สัญญาตัวเองว่าจะทำบ้านตัวเองโดยที่เราไม่ต้องยึดของชาวบ้านอีวิลเลเจอร์ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้เป็นบ้านช่างหินเนาะเดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าอุปกรณ์มีไหมมีแค่นี้ ก็กลับ <laughs> ไม่มีอะไรเลยอะนอกจาก นอกจาก ธรรมดา พูดง่ายๆแล้วก็โอ้ไม่มีอะกล่องไม่มีเลยเหรอโอ้ชาวบ้านที่นี่มันแปลกๆไม่มีอะไรเลยนะจริงๆดูดิ แทบจะไม่ค่อยมีอะไรเลยนะดูดิ นะฮะ นี่เป็นการเอาชีวิตรอดแบบไหนดีวะเนี่ย แบบไม่มีของให้เหรอ <laughs> นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นก่อนที่มันจะมืดนะฮะนั้นมันจะเป็นแบบโรงตีเหล็กปะวะถ้าโรงตีเหล็กข้างล่างก็น่าจะโอเคเพราะว่ามีของให้อยู่นะครับเผลอๆจะได้แบบพวกไอ้นี่ด้วย นะครับผม อ๋อนี่ไงโรงตีเหล็กคิดถึงอ่ะมันมีเตาสองเตานี้ให้อ่ะแล้วก็มีบ่อลาวาอุ้ยครบแล้วอ่ะที่นี่โอเคเลยนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าตรงนี้มีอะไรโอ้นี่กล่องนี่ไงนี่ไง เราไม่อู้ อู้เหล็กสองก้อน แล้วก็ต้นนี้ <laughs> โอเคเราเอากล่องไปด้วย <laughs> เป็นบัวที่แบบปนกล่องมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมว่าเรานอนที่นี่ก่อนเพราะว่ามันมืดแล้วแหละตอนเนี้ยมันมืดแล้วเดี๋ยวเราไปค่อยสำรวจบ้านใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ ก็ใน อี พี นี้เราเจอของที่ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราขอทำของแป๊บหนึ่งนะครับใช้เตียงนี้หนึ่งแล้วก็นี้หนึ่งโอเค นะครับโอเคเราได้เรียบร้อยแล้วของนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราตั้งของไว้นี่ก่อนแล้วก็เอาของเอาให้หมดนะครับก็ประมาณนี้แหละที่เรามาเจอกันนันนี้ นะฮะ แล้วก็ปิด แล้วก็เอาของออกให้หมดนะฮะ เดี๋ยวก่อนดิ เออ นี่แหละ แล้วก็ต้องรีบหน่อยเดี๋ยวมีพวกซอมบี้โผล่มา เพราะว่านี่มันเป็น อี พี แรกนะครับ เดี๋ยวเราตายห่านไม่ได้เลยนะ ถ้าตายห่านนี่คือแบบจบเลยนะ เดี๋ยวเราเอานี่มาด้วย โอเคนะครับ เราได้บ้านแล้วแหละตอนนี้ โอ้เสียงมากเลยนะเมื่อกี้เผื่อเจอซอมบี้แบบแถวนี้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้เราก็มีแค่นี้แหละ ก็เป็นการเอาชีวิตรอดวันแรกที่ถือว่าดีเหมือนกันโอ้ยนี่แกะ สงสารแต่เอาที่นี่ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปแทนแล้วกันเนาะนะฮะ วันนี้เราต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ yeah.